สวัสดีครับ เอ เอส พี ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก BYD SEALION หก LEAGUE หนึ่งนะครับสเตเดียมครับ วันนี้บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นะครับ การท่าเรือ เอฟ ซี เปิดบ้านรับการมาเยือนของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับเกมเริ่มครับ การท่าเรือครับ ชุดสีส้มนะครับ บุกจากซ้ายไปขวาครับในช่วงครึ่งเวลาแรก ตรงนี้เปเรียเจอกับเนลสันออจิเอาตัวประกบล้มไปแล้วครับบอลของเปเรีย เปเรียเข้าสายจริงตรงนี้ติดเซฟครับโอ้โห
จริงครับ
เอาแล้วตัดมาตรงนี้ได้ซัด หนึ่งศูนย์
ยิงศูนย์
ไปเลยครับ โอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์นะพินรนชำรัศมี แต่เดี๋ยวก็ต้องดูว่าบรายันเปเรียมีส่วนกับการเล่นหรือเปล่า
อ๋อ
เพราะว่าตำแหน่งการยืนของเขาเนี่ย
ครับพิจารณาแล้ว
ล้ำหน้าครับล้ำหน้าไม่ได้ครับสกอร์ยังศูนย์ศูนย์ครับที่แพสสเตเดียมเมลวินเจอกับสุพนันไปทางแคบเมลวินดึงจังหวะหลอกเมลวินสเต็ปหลอกหาเหลี่ยมอยู่เมลวินซัดตรงนี้มุมแคบโอ้โหไปติดเซฟไมเคิลฟาวเคสการ์ดครับแถมไป ก่อนจะเป่าจบเกมครึ่งเวลาแรกครับ ธีรวัตร แทงมาตรงนี้ธีรศักดิ์อาแล้วครับมีพื้นที่แล้วไหลต่อมาเปเรียบอลแรกไม่ดีครับเปเรียแต่ยังทันอยู่หักกลับมาแล้วตีดโอ้โหตรงนี้นี่จตุรพัฒน์ก็เล่นได้อยู่อ้าวบอลเด้งมาตรงนี้เปเรียเปเรียพลิกมาเปเรียเปเรียพลิกมาแล้วสายจริงลูกนี้โอ้โห
เจ็บ
กาก้าเปิดมาลูกนี้ได้โขกด้วยบอลหนึ่งศูนย์ไปเลยครับโอ้โห โดนจนได้ครับคือเสียเตะมุมเนี่ยช่วงห้านาทีที่ผ่านมานี่โดนเยอะมากครับสุดท้ายการท่าเรือครับมงมุมแคบเข้าไปครับหนึ่งศูนย์ครับนาทีแปดสิบ
ลูคัสคอสตาครับเนี่ยแหละครับคือให้ท่าเรือให้เล่นเตะมุมเรื่อยๆครับ
มามาดูสปาโต้ปาโต้ได้ซัดตรงนี้ปัดโอ้โหหัวที่ <laughs> เมลวินเมลวินได้เปิดตรงนี้เอาบอลโอ้โห
โอ้โห
ซ้ายของเอมิลโรบากครับ ทดมาเจ็ดนาทีครึ่งผู้ตัดสินคุณมงคลชัยเพชรศรีนะครับเป่าจบการแข่งขันเก้าสิบนาทีครับ